ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเรื่องเงินเดือนครั้งที่ 1 ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านายปราโมท พระหันธงไชย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโพธิแสนวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร โรงเรียนโพธิแสนวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 14 หมู่ 11 ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 42 คน มีนักเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 649 คน ขับเคลื่อนการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานของดร.ปราโมท พระหันธงไชย ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวปวีณา วนภูติ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนโพธิแสนวิทยา เป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อมุ่งเน้นไปสู่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนโพธิแสนวิทยา จัดการศึกษาเป็นมาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2569 ขอเสนอความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐาน ตำแหน่งตามองค์ประกอบดังนี้ 1. ด้านการบริหารทั่วไป ข้าพเจ้าได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการภายในโรงเรียน ที่เน้นการมีส่วนร่วมให้มีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาสนับสนุน เช่น การติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ภายในและภายนอกอาคารเรียนเพื่อเฝ้าระวัง และดูแลความปลอดภัยภายในสถานศึกษา มีการจัดระบบอาคารสถานศึกษา และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสื่อและเทคโนโลยี จัดทำข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาให้ทันสมัยเป็นปัจจุบัน จัดระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติม เพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารวิชาการ ข้าพเจ้าส่งเสริมการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยนวัตกรรมมีสุขโมเดล ในการขับเคลื่อนองค์กร ให้โดดเด่นในทักษะอาชีพ ผลิตผลงานอย่างสร้างสรรค์ มีคุณธรรม มีความพอเพียง เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล และมีคุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ประชุมเพื่อวางแผนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด นโยบายของโรงเรียน และนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่การปฏิบัติในระดับสถานศึกษา 3. ด้านการบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้าได้ทำการวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยความเห็นความชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่พัสดุ คณะกรรมการเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณให้เป็นไปตามระเบียบ ในการบริหารงานแผนงบประมาณ ข้าพเจ้าได้ยึดหลักธรรมาภิบาลใช้ในการบริหารจัดการ โดยยึดหลักนิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส ความร่วมมือ ความรับผิดชอบ และความคุ้มค่า 4. ด้านการบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าได้มอบหมายงานให้บุคลากรอย่างเป็นระบบชัดเจน ตรงกับความสามารถและบริบทของโรงเรียน วางแผนพัฒนาบุคลากรให้สามารถดำเนินงาน ตามที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียนและสถานศึกษา ส่งเสริมให้บุคลากรมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ตลอดจนส่งเสริมการรักษาระเบียบวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพครู 5. ด้านการบริหารกิจการนักเรียน ข้าพเจ้าบริหารงานกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มอบแนวปฏิบัติในการจัดทำระบบสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการนักเรียน การจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน และผู้ปกครองชั้นเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ การแนะแนว การให้ความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษา การติดตามและประเมินผล มีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ให้โอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยดำเนินการตามขั้นตอนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม H4 โพธิแสนโมเดล จัดการศึกษาทางเลือกสำหรับนักเรียนที่ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจหรือสังคม ผ่านโครงการ พสว.สานฝันปันโอกาส 6. ด้านการบริหารงานตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนโพธิแสนวิทยา มีผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารดังนี้ กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ส่งเสริมกิจกรรมการเกษตรของนักเรียน เพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โดยการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร ผ่านกิจกรรมสหกรณ์ของโรงเรียน การส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึง และรู้เท่าทันเทคโนโลยี มีความพร้อมที่จะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงต่อไป ด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่อยู่รอบตัวตลอดจนฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผ่านการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมอาชีพในโรงเรียน จัดทำหลักสูตรส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมการฝึกทักษะอาชีพที่เหมาะสมกับบริบทของท้องถิ่น พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนที่มีทักษะอาชีพ มีปัญญา ความสุข มีศักยภาพในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพ ตามความถนัดและความสนใจ ส่วนที่ 3 ความสำเร็จการพัฒนางานตามนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครดังนี้ 1. ดำเนินโครงการพาน้องกลับมาเรียน เพื่อสนองนโยบาย Zero Dropout ส่งผลให้โรงเรียนโพธิแสนวิทยาไม่มีนักเรียนตกหล่น และสามารถนำนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบได้จำนวน 4 คน 2. การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือ Active Learning ครูผู้สอนได้รับการอบรมและนำเทคนิคการสอนที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียนมาใช้ ส่งผลให้นักเรียนกระตือรือร้น และสนใจการเรียนมากขึ้น 3. ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการติดตั้งจุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบคลุมบริเวณโรงเรียน จัดหาอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนดิจิทัล รวมถึงส่งเสริมใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการจัดการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูล และเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา 4. การขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามแนวทางการประเมินพริซ่าในระดับสถานศึกษา อย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน 5. ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนโพธิแสนวิทยา100%เข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้ด้านการเงิน ผ่านระบบ e-learning หลักสูตร OBEC Money Coach สร้างความยั่งยืนด้วยความรู้ด้านการเงินเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินครู 6. โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดนโยบาย 3 ป คือ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียน 7. จัดกิจกรรมและโครงการที่ส่งเสริมสุขภาพจิตและลดความเครียดของนักเรียน สร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดี เพื่อดูแลสุขภาพจิตของนักเรียน 8. โรงเรียนมีการเรียนการสอนแบบยืดหยุ่น เพื่อเป็นการศึกษาทางเลือกให้กับผู้เรียนที่มีปัญหาทางด้านการเรียน ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ที่ส่งผลให้ไม่สามารถมาเรียนได้ตามเวลาปกติ โดยดำเนินการผ่านโครงการ พสว.สานฝันปันโอกาส 9. ส่งเสริมทักษะอาชีพตามความถนัดและความสนใจให้กับนักเรียน ผ่านรายวิชาเลือกเสรีทักษะอาชีพโรงเรียนโพธิแสนวิทยา 10. โรงเรียนปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาด สะดวกสบาย ถูกสุขลักษณะสวยงามตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข จากการบริหารงานที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ส่งผลให้โรงเรียนโพธิแสนวิทยา คณะครู นักเรียน และข้าพเจ้าได้รับรางวัลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ดังนี้ ผลงานผู้บริหารสถานศึกษา 1. ดร.ปราโมท พระหันธงชัย ได้รับคัดเลือกผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจกรรมลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2567 2. ดร.ปราโมท พระหันธงชัย ได้รับรางวัลนักบริหารการศึกษาดีเด่นประจำปี 2567 จากสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทย ผลงานที่เกิดกับครูและบุคลากร 1. นางรดาพรแสงสว่าง ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีสกสค ประจำปี 2567 จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสกลนคร 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนโพธิแสนวิทยาจำนวน 9 ท่าน ได้รับการยกย่องชูเกียรติหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ผลงานที่เกิดกับนักเรียน 1. นักเรียนโรงเรียนโพธิแสนวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน 1 รายการ และได้รับรางวัลเหรียญทอง 17 รายการ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 2. นักเรียนโรงเรียนโพธิแสนวิทยา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันยานอวกาศภารกิจโดรนมิชชั่น ส่วนที่ 4 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาสมรรถนะครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนโพธิแสนวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ด้วยผู้บริหารที่มีคุณธรรม โดยการนำของดร.ปราโมท พระหันธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิแสนวิทยา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สามารถจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้และจัดระบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่แสวงหาความรู้และดำรงชีวิตได้ นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้ตามความสนใจและความถนัด กล้าแสดงออก ส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม สื่อการเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้เรียนรู้จากแหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่น และมีความสุขในการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สู่การเป็นสถานศึกษาคุณภาพที่ยั่งยืน